พช.ถลาง ร่วมกิจกรรมเนื่องในวาระครบ ห้าสิบหก ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางมุกดา ลิมนุกูล พัฒนาการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในกิจกรรมเนื่องในวาระครบ ห้าสิบหก ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีกิจกรรมประกอบด้วย พัฒนาการจังหวัดภูเก็ต อ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย การมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้นำ อช ที่มีผลงานดีเด่น ด้านการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ในนามของกระทรวงมหาดไทย ขอแสดงความชื่นชม และขอบคุณมายังอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้ทุ่มเท การทำงานด้วยความวิริยะ
กิจกรรมเวทีเสวนา แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานในบทบาท ภารกิจของอช และผู้นำอช ในหัวข้อบทบาทและหน้าที่ของผู้นำ อช ในการขับเคลื่อนการพัฒนาตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมเอามือสามัคคี โคกหนองนา พัฒนาชุมชน ได้แก่การทำป้ายศูนย์เรียนรู้ โคกหนองนา พัฒนาชุมชน การซ่อมแซมตาข่ายในบริเวณสนาม การปรับปรุงภูมิทัศน์ในพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ และปลูกผักสวนครัว พืชสมุนไพร บริเวณคันนา เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร อีกทั้งกิจกรรมการมอบถุงพาสุข ให้แก่ครัวเรือนยากจน ในพื้นที่ตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการ พัฒนาผู้นำ อาสาพัฒนาชุมชน ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยการส่งเสริมให้ประชาชนที่มีจิตใจเสียสละเข้ามาเป็นอาสาพัฒนาชุมชน และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ทำหน้าที่เป็นแกนนำในการประสานการทำงาน ระหว่างผู้นำองค์กรชุมชน และภาคีการพัฒนา เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรม โครงการพัฒนาชุมชน ในด้านต่างๆ โดยกำหนดให้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมของทุกปี เป็นวันครบรอบ การดำเนินงานโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันครบรอบปีที่ ห้าสิบหก ณ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา พัฒนาชุมชน แปลงนางสาวมนพัฒน์ พิรพลระเมศ หมู่ที่ สาม ตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต